สวัสดีนะคะ ทำไมถึงตัวป้านานะคะ ชอบทำคลิปเรื่องการช่วยลดโลกร้อนนะคะ การช่วยลดโลกร้อนเนี่ยนะคะ ตัวเองเนี่ยเป็นความคิดส่วนตัวนะคะ ตัวเองคิดว่ามันน่าจะเป็นความรับผิดชอบของ คนที่เกิดมาบนโลกใบนี้นะคะ อย่างตัวเองนี่นะคะ ก็คิดว่าเราเป็นคนที่อยู่บนโลกใบนี้นะคะ อะไรที่ช่วยได้เราก็ช่วยนะคะ การช่วยลดโลกร้อนนี้นะคะ จริงๆอะถึงแม้ว่ามันเป็นสิ่งเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นระยะเวลาหรือรวมๆกันเยอะๆเนี่ย มันก็จะช่วยให้ ดีขึ้นได้นะคะ อันนี้ในความคิดส่วนตัว ซึ่งไม่มากก็น้อย แต่มีความคิดว่าเราเกิดมาทั้งทีนะคะ ก็ขอให้มีความดีติดตัวไปบ้างนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ ตัวเองได้สั่งถุงกระดาษนี้นะคะ มาใส่ ต้นกระบองเพชรนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ถุงกระดาษนี้นะคะ ย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเป็นกระดาษนะคะหนึ่งถุงอันนี้นะคะ ก็ใส่ได้ไม่กี่ต้นนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อเป็นการช่วยลดโลกร้อนนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวนี้นะคะ เวลาเราไปซื้อกาแฟนะคะ เราก็จะได้ถุงนี้มานะคะ อันนี้ถุงกาแฟ ที่เราได้มาเราก็จะเก็บไว้ใส่ต้นไม้ใหญ่ให้นะคะ อันนี้นะคะเป็นแบรนด์ที่ทุกท่านรู้จักกันดีนะคะ ส่วนมากทุกเช้าทุกท่านก็จะไปเป็นลูกค้าร้านกาแฟนะคะ นอกจากร้านกาแฟที่ท่านเห็นนี้นะคะ ก็ยังมีอีกหลายร้านเลยนะคะ ส่วนมากเขาใส่ถุงกระดาษให้เรานะคะ สิ่งนี้นะคะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะของการช่วยลดโลกร้อนนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ การที่นำแก้วนะคะ นำแก้วไปซื้อกาแฟนะคะ นอกจากเราจะได้ส่วนลด 5 บาทแล้วนะคะ เราก็ยังช่วยลดโลกร้อนได้อีกอย่างหนึ่ง ช่วยลดขยะนะคะ ก็คือกาแฟที่เขาจะใส่แก้วพลาสติกให้เรานะคะ เขาก็ใส่แก้วของเราแทนนะคะ ถ้าเขาใส่แก้วพลาสติกให้เราเนี่ย เราก็จะเสียเงินเพิ่ม 5 บาทนะคะ แต่ถ้าเรานำแก้วไปเอง เพียงแค่ใน 1 วันเนี่ย เราดื่มน้ำในนี้ให้หมด แล้วก็ล้างกระบอกเก็บนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราก็หิ้วไปใหม่ หิ้วไปยื่นให้พนักงานนะคะ เราจะได้น้ำแข็งใส่กระบอกนี้มาเต็มนะคะ บอกเลยนะคะ กระบอกใบนี้นะคะ ใส่น้ำแข็งได้ 24 ชั่วโมงละลายไม่หมดเลยนะคะ อันนี้ตัวเองได้ทดลองมาแล้วนะคะ สิ่งนี้ก็เป็นการช่วยลดโลกร้อนได้เหมือนกันนะคะ ก็เราคิดว่าเราเป็นคนคนหนึ่งตัวเล็กๆ เราสามารถช่วยสิ่งใดได้ ก็มาช่วยกันรณรงค์นะคะ ตัวเองเนี่ยจะมีแก้วสีเขียวนะคะ ชอบ อันนี้ก็สีเขียว ใบนี้ก็สีเขียวนะคะ ก็สลับกันใช้นะคะ แก้วเดี๋ยวนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะ คุณภาพก็ดีใช้ได้นะคะ เสียเงินครั้งเดียวนะคะ ก็ใช้ได้นานนะคะ ไม่บุบไม่อะไรก็ใช้ไปได้เรื่อยๆนะคะ เวลาเราไปซื้อน้ำแข็งเนี่ยดีมาก เขาจะใส่ให้เราเต็มแก้วเลยนะคะ ที่ให้ชมนี้นะคะ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นตัวอย่างในชีวิตประจำวันนะคะ ที่เราสามารถจะช่วยลดโลกใบนี้นะคะ ให้มีความร้อนนะคะ มีขยะบนโลกใบนี้ น้อยลงนะคะ ด้วยการรณรงค์นะคะ การใช้วัสดุรีไซเคิลนะคะ การใช้ของที่ช่วยกันลดการเกิดขยะนะคะ ก็สิ่งเล็กๆน้อยๆนี้นะคะ ถ้าเราทำทุกวันนะคะ แล้วก็คูณด้วยจำนวนคนนะคะ ก็จะทำให้มากขึ้นได้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ